สวัสดีนะคะท่านผู้ชม FC แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้เอสก็มีโอกาสเดินทางมาที่เนิน 400 นะคะ ท่านผู้ชม เพื่อมาหาตัวเด็ดๆไปฝากกับ FC ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็มากัน 4-5 คนนะคะ ท่านผู้ชมคะ ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะ ท่านผู้ชม ก็แอดไม่ได้มาหลายเดือนแล้วนะคะ ท่านผู้ชมคะไม่ได้มาขอกับ ปู่องค์ดำนะคะ ท่านผู้ชมแล้วก็รอยพระพุทธบาทนะคะ วันนี้ก็เลยมีโอกาสได้เดินทางมาขอนะคะ ท่านผู้ชม นี่นะคะก็ มาถึงแล้วนะคะ ท่านผู้ชมคะ แอดจะถ่ายบริเวณรอบๆ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ ก็มากับ แอดมิวนะคะ ท่านผู้ชม สวัสดีค่ะแอดมิว
สวัสดีค่ะ
จ้า มาหาตัวเด็ดๆไปฝากกับ FC ทุกท่านนะคะ ท่านผู้ชม นี่นะคะ บริเวณนะคะ อุ้ยก้อนหินใหญ่มากค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปกราบไหว้ขอพร ปู่องค์ดำนะคะ ท่านผู้ชมคะ เพราะว่าที่นี่ก็ศักดิ์สิทธิ์มากเหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชมคะขอพรขอโชคขอลาภ ก็ได้สมปรารถนานะคะ ถ้าเรามีดวงมีบุญวาสนานะคะ ท่านผู้ชม ตรงนี้นะคะจะเป็นบันไดขึ้นไปนะคะ ตอนนี้นะคะท่านผู้ชมแอดก็กำลังจุดธูปไหว้ขอพรกับปู่องค์ดำนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมกับแอดนะคะ ท่านผู้ชม
ลูกหลานก็มากราบขอพรจากหลวงปู่ขอโชคขอลาภหลวงปู่ไปฝากกับ FC ทุกท่านเจ้าค่ะ ขอให้หลวงปู่ประทานโชคลาภให้กับลูก แล้วก็ FC ของลูกให้มีโชคมีลาภล่วงหน้าด้วยเจ้าค่ะ คือคนเจ้ามันเองเป็นยาที่คือ มาคุณาตายายดูกระยายตักเมื่อเอง มาคนจาวาง ไอ้ที่ไอ้ที่มา ขอพรหลวงปู่
สวัสดีนะคะท่านผู้ชมค่ะก็วันนี้แอดได้มาจุดธูปขอโชคขอลาภกับปู่องค์ดำนะคะ ท่านผู้ชม ก็เซ่นไหว้อธิษฐานเสร็จนะคะ ก็จะจุดธูปเสี่ยงทายนะคะ ให้ท่านผู้ชมมาลุ้นพร้อมกันนะคะว่าธูปเสี่ยงทายในวันนี้จะได้ตัวไหนกันนะคะ เพราะว่าแอดก็ได้อธิษฐานขอโชคขอลาภกับปู่องค์ดำแล้วนะคะ สาธุ
นี่นะคะท่านผู้ชม วันนี้ก็ให้แอดละอองเป็นคนจุดธูปเสี่ยงทายนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะได้ตัวไหนนะคะ ท่านผู้ชม
สาธุสาธุสาธุเอ้ยตายายเอ้ยปู่องค์ดำกดลูกหลานมา จุดธูปเสี่ยงทายในวันนี้ขอให้ธูปเสี่ยงทายในวันนี้ เป็นตัวเลขที่มีโชคด้วยเจ้าค่ะ จะได้เอาไปฝาก FC นะเจ้าค่ะ ขอประทานโชคลาภให้กับช่องละออง channel และก็นิว channel นะคะ มาด้วยกันค่ะท่านผู้ชมเพื่อมาขอโชคขอลาภกับปู่องค์ดำไปฝากกับ FC ทุกท่านนะคะ ขอให้ท่านดลจิตดลใจประทานโชคลาภให้กับลูกหลานด้วยเจ้าค่ะ สาธุ ธุสาธุ ตุตรา ตุตรา ตรงนี้แหละ เดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นด้วยกันนะคะ ท่านผู้ชมคะว่าวันนี้ธูปเสี่ยงทายจะได้ตัวไหนกันนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาส่องดูตัวเลขธูปเสี่ยงทายนะคะ ซึ่งแอดก็เป็นคนจุดเองนะคะ ท่านผู้ชม ตัวเลขก็ขึ้นมาแล้วนะคะ ข้างบนน่าจะเป็นเลข1นะคะ169หรือไม่ก็109นะคะ หรือไม่ก็159นะคะ ท่านผู้ชมคะตรงกลางจะมองได้หลายตัวนะคะ ถ้าไม่เลข0ก็เลข6ถ้าไม่เลข6ก็เลข5นะคะ แต่ว่าข้างบนก็เป็นเลข1แน่นอนนะคะ ท่านผู้ชมแล้วก็ข้างล่างเป็นเลข9นะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะ สำหรับตัวเลขธูปเสี่ยงทายนะคะ แอดก็เป็นคนจุดเองขอพรเองนะคะ ท่านผู้ชมเพื่อ FC นะคะ
ก็มีสิ่งเดียว
ก็ให้ตัดเล่นดูนะคะ ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมทางบ้านเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ เพราะว่าตัวเลขตรงกลางนะคะ ท่านผู้ชมไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ แอดว่าน่าจะเป็นเลข 6 นะคะ 169 กับ 109 นะคะ ชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่าแอดก็นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะ ส่วนจะเป็นตัวเลขที่ใช่หรือไม่ใช่ก็แล้วแต่บุญวาสนานะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้แอดก็ขอให้ FC แฟนช่องถูกหวยร่ำรวยไปด้วยกันนะคะ ค่ะ โชคดีค่ะ เนี่ยนะคะ ท่านผู้ชมคะ เมื่อกี้แอดก็มาส่องแล้วก็เห็นตัวเลขนะคะ ท่านผู้ชม แอดก็เลยมาให้ท่านผู้ชมส่องไปกับแอดนะคะ ก็ตรงที่แอดวงกลมไว้นะคะ ท่านผู้ชมก็จะมองเห็นตัวเลขนะคะ เนี่ยนะคะ แอดก็วงกลมไว้ให้ดูนะคะ จะได้เห็นชัดๆ นะคะ ก็ตรงนี้เป็นเลข 2 นะคะ ข้างล่างเลข 2 จะเป็นเลข 5 นะคะ ท่านผู้ชม แอดก็มองเห็นเป็น 25 นะคะ ข้างล่างตรงนี้เป็นเลข 6 นะคะ ท่านผู้ชม สามตัวก็ 256 นะคะ ท่านผู้ชมทางบ้านเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้แอดก็มองเห็นเป็นสามตัวนะคะ ไม่มีใครเขียนไว้นะคะท่านผู้ชม เพราะว่าแอดก็วงกลมไว้ให้ท่านผู้ชมดูนะคะ จะได้เห็นชัดๆ นะคะ
โชคเขาหลวงปู่เอาไว้ให้
ทำไมดูไปดูมาตรงนี้เหมือนเลข 7 นะคะ อุ๊ย ดูไปดูมาเห็นสี่ตัวนะคะ ท่านผู้ชม ตรงนี้จะเป็น 2 กับ 5 แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็น 7 กับ 6 นะคะ ท่านผู้ชม ในวงกลมจะเห็นสี่ตัวนะคะ 25 กับ 76 นะคะ ท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมจับคู่ดูนะคะ ว่าจะชอบตัวไหนกันนะคะ เพราะว่าในวงกลมนี้แอดจะมองเห็นเป็นสี่ตัวนะคะ ทีแรกเห็นแต่ 2 กับ 5 แล้วก็ 6 นะคะ พอดูไปดูมาก็เห็นเลข 7 อีกนะคะ ท่านผู้ชม มี 2 5 6 แล้วก็ 7 นะคะ ให้ท่านผู้ชมจับคู่ดูนะคะ ว่าจะชอบตัวไหนกันบ้างนะคะ สองตัวก็ 25 52 56 65 แล้วก็ 76 67 นะคะ หรือไม่ก็ 72 27 นะคะ ท่านผู้ชม
นี่นะ ของอันนี้มีสี่ตัวเดียว
ชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ท่านผู้ชมคะเพราะว่าวันนี้แอดก็มาขอโชคขอลาภกับปู่องค์ดำให้แล้วนะคะ
อันนี้หมดแล้ว 109
เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมส่องดูไปเรื่อยๆก่อนนะคะ
โอเค
เผื่อว่า FC ทางบ้านอาจจะมองเห็น ด้วยสายตาตัวเองนะคะ
นั่งคุยมาอยู่ไรนะ
เพราะว่าแอดก็ไม่เคยมาขอหลายเดือนแล้วนะคะ ท่านผู้ชม
หนึ่ง
วันนี้ก็เลยถือโอกาสมาส่อง
นั่งคุยมาอยู่ไรนะ
โชคส่องลาภไปฝากกับ FC ทุกท่านนะคะ
หนึ่ง
ท่านผู้ชมทางบ้านเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ
ไม่บ้านเลยหนังแน่ มีเหล็กหนึ่งมุนเจมีเหล็กสองอันนี้เจมีเจมีเหล็กหนึ่งเหล็กสอง ตีติไปบักกล้องว่ะตีมาช่วยเรียงเนียง
นี่นะคะเดี๋ยวแอดจะส่องให้ท่านผู้ชมส่องด้วยสายตาตัวเองนะคะ
เพื่อนไป 1 2 1 4คือไง
คืออันนี้
ไม่ไหน
นี่นะ
เอ้ย
มาอันนี้เอ้ยไหนนี่ไหน
109
มา
โอ้อันสั่ง109
นางมือเอานี่นางมือ
เพราะว่าช่วง แต่ก่อนนะคะ ท่านผู้ชมแอดก็เคยมาขอนะคะแล้วก็ได้จากรอยพระพุทธบาทนะคะ
อันคุยชอบหนึ่ง
ช่วงที่ออก38นะคะ ท่านผู้ชมแอดก็เคยได้โชคจากที่นี่นะคะ
เด็กประยุทธ์เกิด21หรือ12บวันเกิดที่21หรอ นี่น่ะ121 แต่ไม่ใช่จะได้ทำเด็กประยุทธ์กันเจ๊
ตรงนี้ก็เหมือนเลข 7อีกนะคะท่านผู้ชม ตรงนี้เหมือน 7 7 โบราณนะคะ
อู้เกิดขายคนคือจะบันเข่ง 12อันหนึ่งคือรอยเถื่อน
จะเป็น ยึกยักยึกยักแล้วก็ขีดตรงกลางตรงนี้นะคะ
น่ะ
ตรงนี้เป็นตัวไหนเนาะตรงนี้ก็เหมือนเลข4นะคะ ยิ่งส่องก็ยิ่งเห็นตัวเลขเยอะนะคะ ท่านผู้ชมคะ
ไปสองหนึ่งจะไป
แอดว่าไม่ต้องเอาเยอะค่ะ ก็เอาตรงที่แอดวงกลมไว้นะคะ
กันอีกสองจะพาไป
มี 25กับ 76 นะคะ
พัดมือเฮา
ท่านผู้ชม
ไหนน่ะ
ชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะ
เออมือเล็กซองน่ะ เออนู่นไหน
เพราะว่าแอดก็นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะ ท่านผู้ชมคะ ในแต่ละคลิปในแต่ละช็อตแอดก็อยากจะให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
ศูนย์
เพราะว่า แอดก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าเลขจะออกตัวไหนนะคะ ท่านผู้ชมคะถ้าแอดทราบแอดก็คงจะบอก FC ถูกทุกคนแล้วนะคะ ก็ที่เที่ยวหาทุกวันนี้ก็
ตรงนี้ก็เป็นเลข
เพื่อหาตัวเด็ดๆมาฝากกับ FC นะคะเผื่อว่า จะมีบุญวาสนาร่วมกันนะคะ ท่านผู้ชม บางท่านอาจจะหาว่าแอดบ้านะคะ แต่ว่าแอดไม่ได้บ้าค่ะท่านผู้ชมคะ แอดก็สรรหาตัวเด็ดๆมาฝากกับ FC นะคะ ก็ชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านก็แค่นั้นเองนะคะ ท่านผู้ชมคะ
ทำใส่เองใส่กันเงี้ยแล้วมัน 5
นี่นะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาส่องดูตัวเลขตรงแก้วน้ำของปู่องค์ดำนะคะ ท่านผู้ชม ก็มองเห็นเลข3ชัดมากนะคะ ท่านผู้ชมคะให้ท่านผู้ชมทางบ้านส่องไปกับแอดนะคะ
379 371
เห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ท่านผู้ชม
แก้วก็เก้าน้ำก็หนึ่งแก้วน้ำ
แอดมองเห็นเป็นเลข3กับ7นะคะ ท่านผู้ชม ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมจะมองเห็นเหมือนกับแอดไหมคะ
379 371ก็ได้ปลาแก้วน้ำแก้วก็ต้องเก้าเลยน้ำก็หนึ่ง
เลข3ชัดมากค่ะท่านผู้ชม ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดูนะคะว่าจะมองเห็นเป็นตัวไหนได้บ้าง
เอาได้มัน ยกคอ
ยังไม่หมด
นะคะ
ปีนี้เรียนปี
สำหรับตัวแอดก็มองเห็นเป็น
หมดแล้วสอง ข้างในเดียว
3 กับ7นะคะท่านผู้ชม
สี่ห้าข้างล่างมองยังไม่ได้ดู
ยังไม่สุดเลย
สุดแล้วเมื่อกี้ยัง
อยู่ก้นแก้วนะคะ ท่านผู้ชมอยู่ด้านล่างนะคะชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ท่านผู้ชมคะแอดก็ขอให้ FC แฟนช่องของละออง channel ถูกหวยร่ำรวยไปด้วยกันนะคะ สาธุค่ะ
450
เสียศูนย์บอก
อืม